เอาละครับ ตกเมื่อกี้ครับตกเมื่อกี้ <laughs> โอ้ เฮ้ยใช่ใช่ เลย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  เออ โอ้โอ้ย อะไรเนี่ย โอ้ โอ้ถ่ายจนล้มเลยครับโอ้ลื่นลื่นลื่น โอ้ โอ้ พอเทเลยไปตรงนี้แหละ อ๋อ ไปไม่ได้แล้วอ่ะ โอ้ โอ้หมดเลยครับหมดเลยล้มครับ นี่กว่าจะได้คลิปหนึ่งครับลำบากขนาดไหนนี่ โอ้ เปื้อนหมดเลยครับตัวนี่ล้มเมื่อกี้ครับ โอ้ อุตส่าห์จะถ่ายช็อตเด็ดให้ดูครับดันไปลื่นล้มก่อนครับโอ้ โอ้ เลยเลยดันเลยดันเลย โอ้ เลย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  โอ้ ไอ้เจ๊งคาเลย เฮ้ยค้างเลย เฮ้ยดันเลยดันเลยดันค้างเลย โอ้ โอ้ยรถไถก็พอรถไถครับลื่นโอ้ ตายแล้วครับ โอ้ได้ช็อตเด็ดครับเมื่อกี้ ผมล้มซะก่อนครับ โอ้ โอ้หมดสภาพแล้วครับรถไถก็ลื่นโอ้ เอา โอ้ โอ้ งานเข้าแล้วครับ โอ้ ดิมล่างเต้ไอ้เราดันมือขนมน้อง เอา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 โอ้ โอ้ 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 เอาไปแล้ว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 เลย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  เลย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  เลยโอ้โอ้ เอาไงแหละโอ้ โอ้ เอา เออ เอา ไอ้รถไถก็พอรถไถครับ โอ้ โอ้ยกล้องเปียกหมดแล้ว โอ้ยกล้องเปียกครับมัวหมดแล้ว เฮ้ย เออ เออ เอายกเออ อ๋อไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว เออ เอาเทดำทิ้งตรงนี้ก่อนครับทางโน้นเข้าไม่ได้แล้วลื่น อ๋อไป อ๋อสิงห์ไอเทคมาแล้ว มาได้มาได้มา อ่ะ เลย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  เลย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  เลยเลยเลยเบาเบาเบาอีกนิดนึง นิดนิดโอ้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  เอามา คันนี้มาเที่ยวเดียวเองฝนตกเลยโอ้โหพาฝนมาด้วย เลยเลยเลย เลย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  เลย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  เลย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 ไกลเลย เลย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  โอ้ อ่ะคลิปนี้ก็สวัสดีครับ